ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้รถอะไรคันใหญ่มาก มินไปดูเร็ว ดูอุ้ยรถเขาขนช้างมาหรือเปล่า ดู เขาขนช้างมาหรือเปล่านั่น โอ้
แม่หนูกลัว
โอ้โห
กลัว
กลัวอะไร
กลัวนอนน่ะ
<laughs> กลัวอะไรลูก กลัวรถเขาเหรอ
ข่าวว่า
โอ้ กลัวรถเขาปะปุ๊เอ้ย
จับเด็กอย่าไป
<laughs>
มินเขามาจับเด็ก
รู้ไหมหนูกลัวแต่เดินเข้าหานะปุ๊
มินเขาจับเด็ก มินเป็นเด็กหรือเปล่า มินโตยัง นั่นเห็นไหมเขารถมาใส่คันเบลเลอร์เลย
โอ้
เออ มินกลัวไหม
อย่าบอกนะว่าเรามาตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
ไม่แล้ว
โอ้โห เอามินเราไปดูกัน เฮ้กลัวไหมมาดูมาดูเร็ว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  มินเร็ว มิน้อย มาแล้วลูกบาดเขามาทำอะไร
ของช้าง
เขามาส่งช้างเหรอ
ช้างมา
โอ้มินบอกว่าเขามาส่งช้างมั้ง โอ้โหมาดูกัน รถอะไรคันใหญ่เบ้อเริ่มเลย สุดตกใจเลยนะคะ
อยากไปใกล้อ่ะ
หืม
อยากไปใกล้มัน
หืมเราก็ไม่ต้องเข้าใกล้ไงลูก
อยากใกล้อ่ะ
อยากใกล้เหรอโอ้ปะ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  อุ้ย
ใกล้
โอ้มีหน้าละดาด้าถึง ไม่ขึ้นไปเลย โอ้โหมิน โอ้โห ดู โอ้โห มาสีอันใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มินเพื่อนมีเพื่อนด้วย โอ้ โอ้มีนา เฮ้ยอยากดูใกล้ก็ดูเลยลูก โอ้อยากดูใกล้เอาไปดูไปดูถามคุณยายดิ คุณยายทำอะไรอ่ะดูดูดูนู่นนู่น ถามคุณยายเร็ว
ไม่อยากไปหาน้อง ไม่อยากไปหาน้อง
เอาไปหาเลยเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องน่ะ หืม <laughs> โอ้อะ
ตัวเล็กกว่าเราด้วย
เนอะ เนอะ
พลังงานเป็นสื่อ
<laughs> โอ้อันนี้มามาฮอดกันแต่เมื่อคืนนี้บอกค่ะนี่ โอ้โห มินบอกว่ารถเขาเอาช้างมาหรือเปล่า <laughs> เมนโอ้เขาคนช้างมาบ่มินบอก
เอาขนช้างมาบอก
เออ <laughs> อืม
จะมันคือรถเกียร์สร้างครับวัดนี้
แม่น มันคือรถแกสาม อืม
อันนั้นมันเหนียนกัน
โอ้โห
คนละอย่างเกรดเกรดคนละอย่างอยู่ เกรดคนละอันอยู่
ใจซี ซีแล้วก็ต่อดากคือจังขันพุ่มนั่นเอาลูกหาต่อแล้วก็ซับกลางเลยหา
ดูดู ดู เพื่อนทำท่าจะไปตีสนิทเขา
อืม ได้เพื่อนแล้ว
เฮ้ย มีเพื่อนเล่นแล้ววันนี้
มานาตาลีนาตาลีอ้วน เป็นไง เป็นไงแบนละอ้วนเนี่ย เป็นอย่างว่า
เป็นยังไงคะมานอนเมื่อคืนนี่หนาวแห้งบ่
บ่ได้นอนเลย ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
โอ้
ใครถามไหม
โอ้
ได้ได้นอนหรือยังสิ
ถามผิดซะแล้วเรา โอ
ถามว่าได้นอนหรือยังสิ
้ย
ถามไหม
คือมาฮอดนี่พาได้เอ็ดเลยบ่คะนี่ อ๋อไม่ได้นอนเลยกันทั้งคืนโอ้โห นี่นะ
มาเบิ่งป่าเหลี่ยมน้ำกันเนาะพี่น้องอะไร
โอ้
ต่อกันซื้อๆตัวนี้
ไปน้ำกันเอามอง
ไปแล้วทำตาตีสนิทเขานะไม่รู้จักเขานะไปอ้อมล้อมอ้อมล้อมนั่นน่ะเออน่ะ
เพิ่นไปสิตีสนิทไผผู้นั้นสอง
จัก
เดี๋ยวค่ะตอนนี้ท่านเป็นไอ
อืม
ลีลาจัด
เอาเขาก็อายอยู่แล้วเนาะหาบ่หู
นะคะสวยงามมากปราณีตมากๆนะคะเนี่ย โอ้โหนะคะ กี่อันเนี่ยใบสีใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดนะคะ
อันนี้ขึ้นมา
ใบสีจังอันคะนี่เก้าบ่คะ หรือว่าจังไหน
สามสั้นคู่หนึ่ง
อ๋อ
ห้าสั้นคู่หนึ่งเจ็ดสั้นคู่หนึ่ง
อืม
เก้าสั้นต้นหนึ่ง
อ๋อค่ะ
บริวารเทพพรหม
ค่ะ อืม
ต้นหนึ่ง
อันนี้คือเราเย็บมาแล้วมาประกอบที่นี่บ่คะหรือว่าอืม
จ้า
โอ้ประเทศอยู่นี่สองอาทิตย์ผลเด้อ
แม่นอีหลีแล้วนะถ้าให้ข่อยเฮ็ดนะอันน้อยๆซ้ำนั่นข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นน่ะ <laughs> แต่เพิ่นมีฝีมืออีหลีใด นะคะฝีมือประณีตนะคะ กว่าจะ เอ่อทำแต่ละเอ่อ ชั้นได้นะคะ ดูดูเก้าชั้นนะคะนู่น อืม
สวยมาก
อืม มิ้นเห็นหรือยังช้างล่ะลูก อันนี้แหละช้างอ่ะ
ไม่ใช่
ช้าง
ไม่ใช่ช้างเหรอลูก แล้วมันเป็นอะไรล่ะคะ
เป็นถูกบูกันค่ะ
<laughs> โอ้นะคะ ตั้งแต่คืนนี้ไม่ได้นอนกันเลยวะซ่าน
ไม่ได้นอนกันเลยบ่นี่นะ
แมนจังว่านอนกันหนาวบ่เพิ่นว่าบ่ได้นอนเลยเพิ่นว่า
มาสามเทียรถสามคัน
อืม
อันที่แรกสิบล้อมาหอด
อืม
หอดสี่โมงหาโมงแรงบอก
บ่
สามทุ่ม มา
ได้ว่า
มาแต่กกอกคุณกกอก
อื
จ้านั่นแหละพ่อก็ว่าอยู่ก็เจ้ามาตะกกอกอยู่เนาะ
ม ยายาว่าอยู่คุ้นๆได้ก็มีแม่มาเคยมา
คุ้นคุ้นย่าบอกว่าคุ้นคุ้นนะแม่พ
ถวายใบสีตั้งแต่อยู่กกอกว่าย่าบอกว่า
ี
กกอกก็ไปสามเที่ย
คุ้นคุ้นตั้งแต่อยู่กกอกแล้วก็ถามดู
ค่ะอื
โอ
ม
้
นี่ค่ะ
ก็ผู้ชายแข้งขน ขนต้องล้ม
คุ้นคุ้นนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็ ทำที่กกอกด้วยเนาะแล้วก็
อย่าแย่งพี่เขานะลูกแย่งอะไรกัน แย่งแย่งหอยน่ะเหรอ
ลงกาว
โอ้ยให้ให้ให้พี่เขาเล่นด้วยหน่อย
ไม่บอกโอ้
ในหน้าของเล่นมินน่ะเอามาชวนพี่เขาเล่นดิลูก ไหนของเล่นมินน่ะ เอามาชวนพี่เล่นเขาไปเลย เออเอาเอามานั่งเล่นตรงแดดนะลูกเด้อมันมันจะได้อุ่นๆนะคะ
เขียนต่อ
ของเล่นมินอยู่นั่นไง
ตั้งก็เอา
อยู่ในในโดมอ่ะลูก
เดี๋ยวไปเอามาเอาไปเอามา
มาเดี๋ยวเบ้พาไปเอาปะ
ชวนชวนพี่เล่นไปลูก
เอาชวนพี่ปะ
เอาเอามาให้เอามาให้พี่เล่นด้วย
อ้อยนะคะ เตรียมมานะคะ ก็มีทั้งอ้อยนะคะ ฮะนะคะ นี่หลายๆอย่างแล้วก็มี เห็นว่ามีมะพร้าวด้วย แล้วก็มีฟักทองเนาะ แล้วก็ขนุนนะคะ แตงโมเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ไหนเดี๋ยวเบ๊เดินไปดูกันนะ โอ้นี่นะคะ คือผลไม้โอ้ขนุนลูกใหญ่มากโอ้โห ปาด ฟักทอง มักอูบบ้านข่อยเด้อ มักอูบ โอ้โห ค่อยว่ามักอูบเขาหัวขวัญข่อยเลย <laughs> แตงโมใช่ เออบ้านค่อยนะผู้ไทยค่อยสิเอิ้นมาอูบ
อันที่ที่โป้มบ้านผมบ้านบ้านเจ้าเอิ้นหยัง
จิรอ
กิโล
<laughs> จิรอบ้านข่อยเอิ้นนะ
หัวเราะเลยบอกชมพู่เนาะ
<laughs> โอ้ย เออเพื่อนหัวขวัญข่อยเอิ้นมักอูบพี่น้องเอ้ย
โอ้มาแตงมามี
เหมือน
หรือค่อยจะเอิ้นมามี
มะ ขนุนกับมะมีได
มามีมะพร้าว
มะมีสุขอยเอิ้นนะ
มามีมะพร้าวอ้อย
มะมี
ผมมาซื้อของอยู่เขาวงกันเด้
บ่
เพราะว่านั่นเลย
เพิ่นว่าอั่น กิโล
อ่า
อ่ากิโล
ถุงละห้าสิบเพิ่นว่า
อ๋อ
กิโลถุงละห้าสิบบาท
ผมเดี๋ยวหากิโลคือบ่มีคือมีแต่กิโปม
มันเป็นจังได๋บ่จิรอบ่
มันเป็นจั่งใดว่ากิโลมันก็หัวมันตัวยาวเนาะ
อ๋อ เออเป็นซับผู้ไทยเนาะ
ผู้ไทย
โอ้โหนะคะ เอ้าคือเดี๋ยวไอ้ข้าเจ้าไปซื้อของแล้วบ้านผู้ไทยเนาะกับลาวเนาะเพิ่นก็มาถามว่าอันนี้อันนี้มีบ่ ภาษาผู้ไทยเจ้าของร้านเพิ่นเว้ามีได้
มีได้ อ่า
มีได้คือบ่มีน่ะนะเพิ่นก็ยืนถ่ายอยู่เด้ เฮ้ยเพิ่นยืนถ่ายอีหยังว่าจะเอออันลูกค้าก็ว่าปานใดสิมาให้มีได้มีได้เพิ่นว่าซั่น
ปานได้จะเอามาให้
<laughs> สรุปแล้วโอ้ยภาษาอันภาษาลาวภาษาลาวกับผู้ไทยเนาะมันคนละศัพท์อืมไทยไทยไทยเป็นคนลูกค้าก็มายืนท่าอยู่มีเฮอจักเถอะเพราะว่า
เจ้าท่าผู้เหลือมันมีได้
เหมือนมันไม่ได้ค่ะแล้วพะเหลิมมีเอ้าคือว่า
ได้
ขนาดว่ามี
มีได้อืม
ฝันฝันบ่ได้ฝันเลยบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้นอน
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะเพื่อนบ่ได้นอนเลยย่า
บ่ได้นอนเลยก็เลยบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
<laughs>